หลายๆ คนที่เคยดูคลิปผมมาอาจจะสังเกตว่าเบเบดแทบจะทุกภาคเนี่ยมันจะมีตัวที่เอามาหมุนอยู่บนมือได้ฮะ แต่สำหรับใครที่สงสัยว่าเบเบดภาคล่าสุดอย่างภาค X เนี่ยจะสามารถหมุนบนมือได้เหมือนกันไหมผมขอบอกเลยว่าได้เหมือนกันครับผมวันนี้เราจะไปสอนกัน ปกติแล้วตัวที่หมุนบนมือได้ดีๆเนี่ยตัวก้นของเขาจะต้องมีลักษณะเป็น free spin แบบนี้ครับผมแต่สำหรับภาค X ที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยมันยังไม่มีก้น free spin หรือ bearing หรืออะไรเลยนะที่มีก็คือแค่กลไกฝืดๆตรงนี้นะแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ทำได้ซึ่งก็คือ Wizard Arrow ตัวนี้นั่นเองนะฮะถ้าพูดที่ถูกแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใส่ bit ball ทุกตัวมากกว่านะฮะขั้นแรกก็คือ shoot ลงไปอย่างสุดแรงเกิดนะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางของเราเนี่ยนะค่อยๆช้อนมันขึ้นมาแล้วเลี้ยงมันให้อยู่บนมือฮะ นี่อาจจะทำดูยากสักหน่อยตอนแรกแต่พอรู้จังหวะก็ทำได้ง่ายเลยทีเดียวไม่ว่าจะกับเบเบดตัวไหนแค่เอา bit ball ไปใส่ ก็สามารถเลี้ยงอยู่บนมือได้ทุกตัวเลยครับส่วนถ้าถามว่าจะทำไปทำไมนั้นนอกจากเท่แล้วยังต้องมีเหตุผลอื่นอีกเหรอ